กราบสวัสดีหลวงพ่อจากเมืองไทย ครับผมอากาศเย็นรักษาสุขภาพด้วยครับหลวงพ่อ สืบเนื่องจากเมื่อ สามถึงสี่ วันที่แล้วหลวงพี่ตู้ได้มาปรึกษาผมให้หาข้อมูลเกี่ยวกับระบบชุดเครื่องกรองน้ำสำหรับสุขณีและครัวเพื่อส่งให้หลวงพ่อ ผมได้สรุปข้อมูลที่แน่ชัดและตกผลึกเรียบร้อยแล้วจะขอเวลาหลวงพ่อสัก หกถึงเจ็ด นาที เริ่มเลยนะครับ หลวงพี่ตู้ให้ผมวิเคราะห์เกี่ยวกับระบบชุดกรองน้ำ สำหรับน้ำดื่มเพื่อจะลดคอส ของ วัดด่านใน ซึ่ง จะให้หลวงพ่อดูจากในรูปนะครับ จะออกลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นชุดกรองกับฐานตั้งแล้วก็แท้งนะครับไม่ต้องใหญ่เพราะมัน refill ตัวมันเองได้ นะครับ ซึ่งประกอบด้วย สามส่วนส่วนแรกคือขาตั้งจะเป็นสแตนเลสหรือเหล็กจะซื้อสำเร็จหรือทำเอง อยู่ประมาณพันถึงไม่เกิน สองพัน ทำเองเหล็กวัดด่านในมีเยอะครับก็ ขนาดประมาณเก้าอี้สูงประมาณ แปดสิบถึงเมตร นะครับ สองคือถังน้ำไม่ต้องเอาใหญ่ครับเพราะว่ามันสามารถ refill เข้ามาได้แล้วคงไม่มีใครไปใช้กดน้ำทีละร้อยลิตรแน่นอนนะครับก็อาจจะประมาณถังอาบน้ำขนาดเล็กซึ่งต่อก๊อกข้างล่างได้ข้างบนมีลูกลอยเวลามันเต็มเสร็จมันก็จะหยุด จ่ายน้ำเข้ามาในแท้งมีคนใช้ก็จะเติมเข้าไปเองใหม่ และด้านล่างต้องเปลี่ยนก๊อกได้สะดวกเผื่อว่าเสียหายนะครับมีหลายขนาดผมแนะนำก็เป็นประมาณไม่เกินร้อยลิตรพอ และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือชุดกรอง ชุดกรองพวกนี้นะครับ คือจะเอาให้ละเอียดถึงขนาดจุดศูนย์สามไมครอนละเอียดที่สุดในโลกแล้วเนี่ยครับชุดหนึ่งมันไม่แพงชุดหนึ่งมันแค่ตกประมาณ สามพัน กว่าบาท ปีหนึ่งเปลี่ยนไส้กรองครั้งเดียว สองพัน กว่าบาทยกชุด จบครับเพราะมันกรองได้ เจ็ดแปดหมื่น ลิตร ไม่ต้องเอาเครื่องอุตสาหกรรมอาจจะใหญ่เทอะทะหรือว่าเปลี่ยนยากเอาพวกห้าขั้นตอนแบบนี้ครับ สามพัน กว่าบาท จบเลยครับได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ลิตรวันหนึ่ง สองสามร้อย ลิตรนี่สบายสำหรับการบริโภคไม่น่าจะถึงสองร้อยลิตรถ้าเกิดเราตั้งหนึ่งจุดสุขณีหนึ่งจุดครัวใหญ่ตามที่หลวงพี่ตู้ แนะนำ ถ้าจะดีกว่านั้นเพิ่มอีกไปชุดละพันกว่าบาทมี ยู วี ครับฆ่าเชื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ คือสูงกว่ามาตรฐานน้ำดื่มในขวดแน่นอน แล้วก็ ผมวิเคราะห์น่าจะ สามหมื่น กว่าบาทต่อเดือนได้ ตัวนี้ปีหนึ่งจ่าย สองพัน กว่าบาทเปลี่ยนไส้กรองทั้งชุดก็ตกเดือนนึงประมาณสองร้อย สองจุดดิตกประมาณเดือนละสี่ร้อยครับ ก็คือปีหนึ่งเปลี่ยนทีลักษณะการตั้งก็แล้วแต่หามุม ตั้งได้ มันจะกรองน้ำได้นะครับวันละประมาณ ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย ลิตรหรือแปดร้อยลิตรเราใช้น้ำประปาภูมิภาคต่อเข้าไปได้เลย ก็คือเป็นการบริหารจัดการในการลดคอส ถูกต้องไหมครับ ส่วนถ้าเรามีกิจกรรมมีงานก็ค่อยสั่งกันมาอีกทีหนึ่งโอเคเป็นการลด คอสในปลายทาง ใครจะใช้น้ำก็เอากระติกเอาอะไรมาตวงมาใส่กันเอา แล้วก็ห้องกาแฟก็แยกเป็นเอกเทศไว้เหมือนเดิม สรุปแล้วชุดหนึ่งไม่ถึงหมื่นครับ ดีสุดก็หมื่นหน่อยๆแบบพรีเมียมแล้วครับ ราคาหน้าป้ายเขาหมื่นกว่าบาทหมื่นเจ็ดหมื่นแปดราคา dealer มาไม่ถึงหมื่นครับ อันนี้ผมเช็ควิเคราะห์แล้วนะครับ ถ้าผมต่อยอดนะฮะ ในเมื่อเรามีทรัพยากรแล้ว ในชุดกรอง แล้วเราอยากใช้บริการบริหารจัดการแบบเดิมซึ่งสะดวกสบาย เราสั่งขวดเปล่าเข้ามาได้ครับทีละห้าหกเจ็ดพันใบก็ได้ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่าแยก ให้หลวงพ่อเห็นนะครับ ว่าเราจะสั่งขวดมาเพื่อบรรจุ และคิดคำนวณจากปริมาณน้ำ สมมุติพระของวัดด่านในมีอยู่ยี่สิบรูปรูปหนึ่งฉันสามขวดคูณสามสิบวันเดือน หนึ่งพันแปดร้อย ขวด ขวดหนึ่งขวดเปล่าไม่เกินสองบาทห้าสิบครับผมคอสตก สี่พันห้าร้อย ได้น้ำเกือบ สองพัน ขวดเคลียร์พระไปเรียบร้อยละ ส่วนต่อไปส่วนโยมผมให้ใช้อีกเลยวันละหนึ่งร้อยยี่สิบขวด สามสิบวัน สามพันหกร้อย ขวด ผมให้ สี่พัน เลยใช้ยังไงก็ไม่ถึงหรอกครับวันละหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบขวดถ้าไม่ยกกันกลับบ้าน หมื่นหนึ่ง บวกเมื่อกี้อีก สามสี่พัน ไม่เกินหมื่นสามหมื่นสี่นี่ได้ สี่พัน กับ สองพัน ขวด หกพัน ขวดสามารถใช้ได้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบขวดเลยนะครับ ถ้าเราจ่าย สามหมื่น กว่า เราใช้จ่ายจริงๆแค่ หมื่นสองพัน ทรัพยากรเรามีอยู่แล้ว ประหยัดเงินไปประมาณเดือนละ สองหมื่น ปีนึง สองแสน กว่านี่ค่าไฟโอ้ครึ่งปีได้นะครับ คือเป็นการต่อยอด เราจะเอาไซส์ไหนฝาสีอะไรแบบไหนก็สั่งเข้ามาเขาก็มาส่งเราครับ แล้วถ้าถามผมต่อจะบริหารจัดการยังไงเรื่องคนไม่ยากครับ หลวงพ่อซื้อขวดละ ใครอยากจะรับสัมปทานในการเก็บขวดไปขายยกมือขึ้นคุณจะต้องมากรอกน้ำ คุณกรอกอ่ะห้าวันนะครับใช้เวลาช่วงบ่ายก็ได้ วันหนึ่งอะครับได้ประมาณ ชั่วโมงนึงมันได้ร้อยสองร้อยขวดนะครับ คุณกรอกอยู่ห้าหกวันนะครับก็จบละจะเอาสักกี่พันขวด ใช่ไหมฮะถ้าใครอยากจะรับแล้วก็สองคนนี้สามคนนี้สมมติยกตัวอย่างเป็นแม่มะลิกับแม่ หลังจะรับ ไปขาย เรื่องการบริหารจัดการขยะหลวงพ่อก็ไม่ต้องไปบริหารจัดการขยะแล้วก็เป็นสิทธิ์ของสองคนนี้แต่ถ้าไม่งั้นวัดด่านในจะจ้างคนมากรอกและวัดด่านในจะเป็นผู้เก็บขวดขายเอาเงินเข้าวัดด่านในเอง รับรองครับ มีคนแย่งกันแน่นอน การบริหารจัดการสิ้นสุดจบที่เดือนละหมื่นกว่าบาท ไอเนี่ยครับ ผมบอกคอร์สให้เลยหนึ่งหมื่นบาทบวกลบ ปีหนึ่งเปลี่ยนทีหนึ่ง และถ้าต่อยอดไปอีกหนักก็ไปอีก ตอนนี้รู้คอร์สแล้วใช่ไหมครับว่าเราสามารถจะ ลงมาได้จาก สามสี่หมื่นเหลือหมื่นกว่าบาท โอ้โห ได้น้ำใช้แบบไม่จำกัดเลย มีการบริหารจัดการขวดได้ด้วย ต่อยอดครับ โลโก้วัดด่านในครับ น้ำมนต์ก็ได้ครับ หรือจะไปพิมพ์ฉลากสด สะอาดสดชื่นสดใหม่ น้ำดื่มวัดด่านใน ถ้าจะเป็นน้ำมนต์ก็ปลุกเสกในขวดนั่นเลยครับ ไม่ต้องหาภาชนะ ญาติโยมมาพิธีก็หิ้วน้ำกลับบ้านเลย ขายออนไลน์น้ำมนต์นี่เต็มเลยครับตอนนี้แพงด้วย ก็คือเขาซื้อกันมาแพ็คละยี่สิบสิบบาท พอเป็นน้ำมนต์แปะฉลากปุ๊บขายกันแพ็คละสองร้อยทันที เนี่ยครับ แล้วแต่ ว่าเราจะทำแพคเกจจิ้งแบบไหน แต่ก็อยู่ในงบแล้วครับ ขวดละสองบาทกว่าเต็มที่ อันนี้แพงแล้วนะฮะ ห้าพันขวดก็หมื่นหน่อยๆ หกพันขวดก็หมื่นกลางๆ หกพันขวดนี่วันละสองร้อยขวดผมว่าวัดด่านในนี่ ไม่น่าจะถึงอะ เนี่ยครับ เราสามารถ เอ่อ attach อะไรเข้าไปก็ได้ หมายถึง attach หมายถึงแนบนะครับ แสดงความเป็น professional มืออาชีพ ความเป็น ความเป็น unique ความมีอัตลักษณ์ของวัดด่านในได้ ข้อมูลผมมีครบแล้วครับ น้ำมนต์หลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงยังมีได้ ถูกไหมครับหลวงพ่อ เราก็เอามั่งครับ น้ำมนต์หลวงพ่อโกวัดด่านใน ก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เขามีหลวงพ่อโตเราก็มีหลวงพ่อโกก็ได้ครับ ทุกอย่างสรุปเป็นการบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์เบ็ดเสร็จบูรณาการตามนี้ครับหลวงพ่อ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ